นอกจากคำทำนายฝันจะบอกถึงเหตุการณ์ต่างๆตามความเชื่อแล้ว ยังมีเรื่องของคำทำนายว่าฝันนั้นจะเป็นความจริงหรือไม่ และฝันนั้นจะเป็นฝันดีหรือฝันร้าย โดยจะเป็นการทำนายในรูปแบบของข้างขึ้น หากเราฝันในวันเหล่านี้จะเป็นอย่างไร ไปดูคำทำนายพร้อมกันเลยค่ะ ขึ้น1ค่ำ หากฝันดีจะได้ผลดีตามความฝัน แต่ถ้าฝันร้าย ผลร้ายก็จะบรรเทา ไม่ร้ายเท่าที่ฝันวันอื่นๆ ขึ้น2ค่ำ เป็นความฝันที่เชื่อไม่ได้ ฝันดีหรือฝันร้ายจะไม่เป็นตามฝัน ขึ้น3ค่ำ ทุกสิ่งที่ฝันนั้นไร้สาระ อย่ายึดถือ ขึ้น4ค่ำ จะเป็นดังความฝันทุกประการ ขึ้น5ค่ำ ไม่มีอะไรที่แน่นอน ไม่มีประโยชน์ ขึ้น6ค่ำ อย่าเล่าความฝันนั้นให้ใครฟังจึงจะดี ขึ้น7ค่ำ เรื่องที่ฝันจะเป็นไปตามตำราคำทำนายฝัน ขึ้น8ค่ำ ความฝันจะเป็นจริงทุกประการ ขึ้น9ค่ำ จะเป็นดั่งความฝันทุกอย่างจะรู้ผลในเร็ววัน ขึ้น10ค่ำ ฝันนั้นจะเป็นจริงแต่อาจเห็นผลช้า ขึ้น11ค่ำ ฝันนั้นจะเห็นผลใน4หรือ5วัน ขึ้น12ค่ำ ฝันร้ายจะกลายเป็นดี และฝันดีจะกลายเป็นฝันร้าย ขึ้น13ค่ำ ความฝันจะเป็นจริงเฉพาะเรื่องเดียวคือเรื่องแต่งงาน นอกนั้นเป็นเรื่องที่เชื่อไม่ได้ ขึ้น14ค่ำ ความฝันเป็นจริงตามคำทำนาย แต่จะต้องคอยไปอีกนาน ขึ้น15ค่ำ เรื่องที่ฝันจะเป็นจริง แต่จะเกิดขึ้นช้า ไม่ว่าเราจะฝันวันไหน จะฝันดีหรือฝันร้าย ขอให้เพื่อนๆใช้ชีวิตอย่างมีสตินะคะ สติทำให้เรารู้จักยับยั้งชั่งใจ ส่วนปัญญาทำให้ดำรงชีวิตอย่างมีเหตุผล การมีสติปัญญาจะนำพาชีวิตเราไปในทางที่ถูกต้องและเหมาะสมค่ะ